ค่ะ ไกด์แพทใจดีค่ะ ต่อเวลาให้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สอง เมษายน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ไปชมกันเลยจ้า
ริมส่งฟรีทั่วไทย นี่สวยมากเลย เห็นไหมคะ เลือกมาแล้วค่ะว่าทุกผืนเนี่ยไกด์แพทเลือกมาแล้วจ้า เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรีบ เอฟ เลยคุณย่าคุณยายทุกท่านคุณแม่นะคะ คุณน้าคุณอาคุณพี่สำหรับเบอร์หนึ่งค่ะ นี่เลยนะคะ สวยท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามนะคะ เป็นลายโบราณที่เขาตั้งชื่อไว้นะคะ เพราะฉะนั้นสนใจทักมาได้สำหรับเบอร์หนึ่งค่ะสำหรับเบอร์ห้า เบอร์ห้า ค่ะเบอร์ห้า สวยไหมคะเบอร์ห้า อ่านี่เลยค่ะไปชมลายใกล้ๆค่ะ ไปชมลายใกล้ๆเบอร์ห้า อ่าสวยไหม ตัดนะ นี่สำหรับเบอร์สามค่ะ อ่านุ่งให้ชม เบอร์สามค่ะ สวยไหมคะ อ่าเนี่ย เบอร์สามค่ะเอ๊ะ สวยไหม ด้านล่างนางแบบนี้สวยไหมคะ <laughs> นางแบบนี้ใส่ใช้ได้ไหมคะ อ่านี่นะคะลายใกล้ๆสำหรับเบอร์สามมือหนึ่งจากจังหวัดสุรินทร์คัดโดยไกด์แพทแล้วจ้าไม่ต้องห่วงไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้ผ้าไหมเทนะคะเพราะว่าเลือกมาโดยไกด์แพทมัคคุเทศก์อาชีพนะคะผู้ที่คัดมาแล้วจากร้านค้าในพันธมิตรที่แท้ทอมือสำหรับเบอร์นี้นะคะเบอร์สี่ไปชมใกล้ๆค่ะมาไวไปไวค่ะต้องรีบๆคุณผู้ชมจะได้ไม่ชมคลิปนานเนาะ นะคะสำหรับดอกมะเขือ อ่า เห็นไหมคะ นี่คือการถ่ายทำตอนกลางคืนนะคะอยากได้ก็คือรับชมนะคะและติดต่อขอคุยหลังไมค์ได้เลยจ้าไปเป็นเบอร์เจ็ดโทนน้ำเงินเลยค่ะตอนวันนี้โทนน้ำเงินเยอะเลยนะเบอร์เจ็ดเต่าน้อยอ่ะ เต่าน้อยอ่า นี่ค่ะนุ่งเมื่ออยู่ในตัวคน งามบองามบอ สวยไหมคะเบอร์เจ็ดค่ะ เต่าน้อยสามตะกอค่ะ ไปไวมาไวจะได้รีบช็อปไงคะ ต่อไปเป็นเบอร์แปดในการประตูวังแต่ว่าใหญ่กว่าเก๋กว่านะคะสำหรับประตูวังผืนนี้ ด้วยความไวจะได้เร็วค่ะ นะคะประตูวัง สวยไหมคะ สำหรับประตูวังเบอร์เบอร์แปดจ้า ไกด์แพทจะไปไวนะคะคุณผู้ชมจะได้ไวๆช้อปปิ้งไวๆเลือกไวๆตัดสินใจไวๆสำหรับเบอร์แปดดอกมะเขือค่ะเป็นครามเคมีค่ะ สีสวยแล้วก็เลียนแบบได้เหมือน แล้วก็ทอได้ สวยดีเหมาะสำหรับนุ่งอยู่ในตัวคนนะคะ นี่เลยค่ะ นุ่งให้คุณผู้ชม ชมนะจ๊ะสวยไหม นะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมลายใกล้กันเลยค่ะ เบอร์เก้า ไกด์แพทมาแปลกเนาะรอบนี้เจ้าคือมาออกม่วงนะคะม่วงออกบานเย็นนะคะแล้วก็เป็นสีอ่าเป็นเหมือนกับ อิฐนะคะสีอิฐนะเป็นลายเชิงนะคะเป็นประยุกต์นะคะเบอร์สิบสองค่ะสำหรับคนที่ชอบสีสดใสทั้งหมดเป็นสามตะกอราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแพทพยายามช่วยเหลือคุณผู้ชมค่ะโดยนำผ้าไหมที่สามารถได้ราคาส่งมาก็บวกค่าทำงานค่าตัดต่อส่งไปรษณีย์นะคะน้ำมันก็ขึ้นแล้วนะคะนี่คือผ้าไหมขึ้นราคาเบอร์สิบสองจ้า งามบองามบองามบอ งามบอ นี่นะคะอ่า ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากนะคะมีความมันวาวคือเสน่ห์ของผ้าไหมค่ะเบอร์สิบสองจ้า นี่นะคะอ่าแล้วเป็นเชิง ใช่ไหมคะ ไกด์แพทไม่แน่ใจลายนะคะเดี๋ยวผิดลายบอกว่าเป็นเบอร์สิบสามแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผิด เดี๋ยวมีคนตำหนิ นะคะยังไม่เชี่ยวชาญนะคะ ไกด์แพทขออนุญาตสลับเป็นด้านนี้นะคะเพราะว่าไกด์แพทติดสติกเกอร์ไว้เนาะ เบอร์สิบสามค่ะคุณผู้ชมยังงงนะสิบสี่จนถึงเบอร์หนึ่งเนื่องจากว่าไกด์แพทไปถ่ายทอดสดแล้วเบอร์สิบสี่อยู่บนสุดก็เลยไม่ขอทวนนะคะก็เลยมาเป็นเบอร์สิบสี่ก่อนแล้วก็เบอร์สิบสามอ่า นี่นะคะ เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสามค่ะดูนะ เบอร์สิบสาม อืม ให้ชมใกล้ๆเอ้ย ให้ชมใกล้ๆอ่าต่อไปก็จะไปชมใกล้ๆของลายเบอร์สิบสามจ้ะ นี่นะคะ